วันเสาร์ห้าเดือนห้า เชื่อที่ว่ากันว่าแรงที่สุด แรงตามตำราโบราณ สายมูพลาดปีนี้รออีกสิบปี และข้อห้ามไม่ควรทำ เสาร์ห้า ตามตำราโบราณหมายถึงวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ตามปฏิทินไทยปีนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสายมูเชื่อว่าเป็นฤกษ์ที่เสริมแรงครูทำให้มีพิธีปลุกเสกเครื่องรางตามความเชื่อมาตั้งแต่อดีต ขณะเดียวกันก็แฝงในข้อห้ามสำคัญ ที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด ซึ่งถ้าสายมูพลาดปีนี้ต้องรออีกสิบปีข้างหน้า อมรินทร์สุขสมัย ผู้ศึกษาด้านโหราศาสตร์และไสยเวท กล่าวกับทีมข่าวว่า เสาห้าเป็นคติความเชื่อตามตำราโบราณ ด้านไสยเวท อิงกับความรู้ด้านโหราศาสตร์ซึ่งวันเสาร์ห้าหมายถึง วันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ตามปฏิทินไทยปีนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤกษ์เสาร์ห้า ความหมาย ด้วยวันเสาร์เป็นวันแข็ง การขึ้นห้าค่ำเป็นการอาศัยกำลังของดาวพฤหัสบดีที่เป็นวันครู ส่วนเดือนห้าตามแบบไทยมีความหมายถึงครู ตามตำราโบราณดาวพฤหัสบดีถือเป็นครูของดาวนพเคราะห์ ดังนั้นดวงดาวที่เป็นตัวแทนครูจะเข้าไปลดทอนดวงดาวที่ทำให้ดวงชะตาสูญเสีย หรือดาวเคราะห์ที่ให้โทษทางไสยเวท การทำพิธีกรรมในวันเสาร์ถือเป็นวันแข็ง และพอขึ้นห้าค่ำก็ได้อิทธิพลของวันครูบวกกับเดือนห้าแบบไทยที่เป็นวันครูจึงเหมาะที่จะประกอบพิธีกรรม เช่นปลุกเสกวัตถุมงคล เชื่อว่าจะเพิ่มพูนฤทธิ์ให้ทบทวีมากขึ้น ซึ่งในอดีตใช้วันนี้ในการปลุกเสกเครื่องราง เน้นความคงกระพัน แคล้วคลาด มากกว่าการเสริมเสน่ห์หรือโชคลาภ ยุคปัจจุบันเสาห้าได้ถูกปรับเปลี่ยนไปจากเดิมที่เน้นทำพิธีเพื่อให้เกิดความคงกระพัน มาเป็นการเสริมสิริมงคลด้านการงาน มหาเสน่ห์ การค้า และโชคลาภ แต่การประกอบพิธีกรรมในวันนี้ยังมีความเชื่อกันว่าจะทำให้พิธีมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าวันอื่นๆ เป็นการเพิ่มคุณของวิชาให้มากขึ้นด้วยฤทธิ์เสาห้า ข้อห้ามสำคัญในวันฤกษ์เสาร์ห้า ห้ามประกอบพิธีกรรมบูชาดาวเสาร์ เพราะเป็นดาวให้โทษ ไม่เคยให้คุณ ถ้ายิ่งไปบูชาในวันแรง ยิ่งเพิ่มโทษ คติความเชื่อนี้สืบทอดมาจากอินเดีย ทำมาอย่างเคร่งครัด ถึงขนาดห้ามมองดาวเสาร์ เชื่อว่าจะให้โทษมากกว่าให้คุณ สิ่งสำคัญอย่าลืมว่าเรื่องคาถาอาคม เปรียบเสมือนมีดที่ให้คุณกับคนใช้ ในการนำไปใช้ปาดเพื่อใช้งาน แต่ขณะเดียวกันคมมีดก็สามารถปาดเนื้อเราได้ ที่ผ่านมามีพระเกจิหลายท่านใช้ฤกษ์เสาห้าปลุกเสกวัตถุมงคลเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา เช่น หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ฤกษ์เสาห้าถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถึงอย่างไรควรมีสติในการใช้ชีวิต ไม่ควรเชื่องมงายจนส่งผลกระทบต่อชีวิตตัวเองและครอบครัว เสาห้าคืออะไร หนึ่งปีมีกี่ครั้ง ทำไมเป็นวันแรงแห่งปี คนไทยหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าเสาห้ามาบ้าง ซึ่งเป็นความเชื่อโบราณที่เกี่ยวข้องกับฤกษ์วันแรงของคนในสมัยก่อน แม้แต่ในปัจจุบันเองก็ยังถือเป็นวันที่ถูกพูดถึงอยู่ โดยวันเสาร์ห้าล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราจะพาไปทำความรู้จักกับวันเสาร์ห้าว่าคืออะไร ทำไมถึงถูกยกให้เป็นวันแรงด้านฤกษ์พิธีกรรมต่างๆ ติดตามกันได้แล้วค่ะ ทำความรู้จักเสาร์ห้าคือวันอะไร เสาร์ห้าคือวันเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าตามปฏิทินไทย ไม่ใช่วันเสาร์ที่ห้า โดยในปีนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นวันเสาร์ห้า เนื่องจากตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ปีมะโรง เรียกได้ว่าเป็นวันเสาร์ที่หายากมาก เพราะนานๆครั้ง วันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าถึงจะเวียนมาบรรจบตรงกับวันเสาร์พอดี คนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่าวันเสาร์ห้าหรือเสาร์ห้าเป็นวันฤกษ์แรงที่เหมาะสำหรับการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เพราะมีความเชื่อด้านโหราศาสตร์ที่ผสมผสานกับไสยเวทว่า ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งพลังที่มีความเข้มแข็งมาก บรรดาเกจิอาจารย์มักจะนิยมทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้าหรือเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า โดยเชื่อว่าจะมีฤทธิ์แรงให้พุทธคุณด้านความขลัง ความคงกระพัน และแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนั่นเอง เสาร์ห้าปีหนึ่งมีกี่ครั้ง เป็นวันดีไหม วันเสาร์ห้าไม่ใช่วันที่จะมีบ่อยหรือเกิดขึ้นบ่อย เพราะต้องรอให้วันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าตามปฏิทินไทย ตรงกับวันเสาร์เท่านั้น จึงเป็นวันที่เกิดขึ้นได้ยาก หลายปีจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง ทั้งนี้แม้ว่าเสาร์ห้าจะเป็นวันแรงที่เชื่อว่าปลุกเสกของขลังได้อย่างมีฤทธิ์มากเป็นพิเศษ แต่ก็เป็นวันที่ไม่เหมาะสำหรับการทำมงคลต่างๆ โดยเฉพาะวันมงคล เช่น วันขึ้นบ้านใหม่ วันเปิดธุรกิจใหม่ วันสู่ขอ รู้หรือไม่ วันที่ สิบสาม เมษายน คือวันเสาร์ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเสาร์ห้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยถือเป็นวันที่เกจิอาจารย์จะทำพิธีปลุกเสกของขลัง หรือแม้กระทั่งสายมูก็อาจจะเสริมชะตามงคล โดยเชื่อในเรื่องทางไสยศาสตร์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฤกษ์งามยามดี หรือฤกษ์มงคลทั่วไป ซึ่งหากผ่านพ้นเสาร์ห้าของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ก็อาจจะรอนานอีกหลายปี กว่าวันแรงเช่นนี้จะเวียนครบมาบรรจบอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม วันเสาร์ห้านับเป็นความเชื่อที่ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคล ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะทำการใดๆ ก็ต้องทำอย่างมีสติและใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบ